สวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับผม พามาครับ นี่ครับรังต่อหัวเสือ ที่เก่าเวลาเดิมครับเพื่อนๆ เอาลงไว้เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้ อยู่สูงครับ หันลงแล้วรังมันฉีกครับผม ก็เลยบ่ได้เอา ก็เลยจะมาดูวันนี้ครับ รังมันน่าจะปิดแล้วครับผม มันน่าจะซ่อมรังมันละ อยู่ข้างหน้านี่ครับผม เอาลงสองรังครับ รังเล็กก็เอาลงด้วย เพราะว่ารังเล็กจะย้าย รังเล็กก็แตกครับ มันอยู่สูงเหมือนกันครับผม ไปครับ ไปดูกัน โอ้ นู่นนะครับ อยู่ตรงปลายแสงพระอาทิตย์พอดีเลยครับ ตรงนู้น นู่นครับ โอ้ แม่บินออกบินเข้าอยู่ เพื่อนๆ ผมว่ามันน่าจะปิดแล้วล่ะครับ มันน่าจะซ่อมรังแล้ว โอ้ บินออกบินเข้า แรกนี่ครับ อยู่บนยอด วันลงครับโอ้ บินออกบินเข้า เยอะเลย เดี๋ยวค่ำๆครับ เดี๋ยวค่ำๆมาส่องดูกัน จะได้เอาเลย เดี๋ยวไปดูรังเล็กกันต่อครับผม ว่ามันปิดบ่ นี่ครับผม อยู่ข้างหน้า รังน้อย รังไงไปเบิ้งแล้วเมื่อกี้ บอกกล้าไปเบิ้งไกลป่ะ แม่แม่งบินออกวุ่นวันวุ่นวันเลย บินเต็มเลย นี่ครับเพื่อนๆ อยู่ข้างหน้านี่ โอ้ นู่นน่ะ เต็มเลย อย่านะ อย่านะ นี่ครับทุกคน อันนี้รังน้อย เดี๋ยวมาย้ายคืนนี้ครับผม ไปครับ ไปครับผม ไปดูครับ ได้เวลาแล้วครับผม ต่อหัวเสือเราคืนนี้
ไอ้ตัวนี้มันปิดทางไหนวะ
นี่มันมี มันมีปุ่มอยู่ตรงนี้ ไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ย อ่า เนี่ย
อ่า
อ่า กดกดปั๊บนี่ก็ปิดเลยละ
บ่ได้หาทางนี้สิไรก่อน
<laughs> ไปลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะได้ตัวไหมวันนี้
โอ้เจ็บแท้ไฟเนี่ย
แจมนี่บอ
อืม
มันอยู่ได้นานนะ สามสี่ชั่วโมงเลยละ
เฮ้ย
แต่
มันมีไล่ขั้นใช่ปะมีกระพริบมี
กดในเธอกันแล้วกัน ปุ่มเดียวเท่านั้นแต่มันมีสามระบบ
กดย้ำย้ำเอา
อืมสามระบบ เมื่อวานนี้รังมันฉีกครับเพื่อนๆ ก็เลยต้องมาจัด วันนี้ดู นี่ครับเพื่อนๆมาถึงรังแล้วนะ
ว่าข้างนอกได้ปะ ลองหาดูดู
นี่ไงดูอยู่ข้างบนนี่ไง
มันมีกิโล
นี่ไงเห็นปะมีอยู่รูเดียวข้างบนอ่ะ นั่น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 
เออเออบนลงซองดูทางล่างดีๆ นี่ทางซ้ายมีวะ
บ่มีบ่มี
พูดง่ายเลยรูเดียวเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอให้มันเข้ากัน มันมีอยู่
สามสี่ตัว
อืม
ปิดไฟเลย
เดี๋ยวปิดไฟครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคน แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมส่องดูก่อน เข้ารังยัง โอ้ยังเหลืออยู่แม่นึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่สองแม่แป๊บนึงครับผม
เอาตัวนึง
เกาะอยู่นะ
อืม
นี่เอาเอามาอีกสำลีเอามาอีกปันนึง
เฮ้ยมันคือบินอย่างยีนุน
โอเค
เฮ้ยต่อ
โอเคนะโอเคครับทุกคน
นี่มันมันมีทหารอยู่ข้างนอกอีกนะ
เออ
มันมีรูออกหรือเปล่า
บูมีจุกไว้หมดละอันนี้มันมีอยู่ข้างนอกยางอยู่สามตัว ที่อยู่ข้างนอกเลยสามตัว นี่นี่
ดีดมัน
อืม
ตามตัวนึง เอาครับภารกิจสุดท้าย
โอเคครับจุกหลังต่อหัวเสือครับผม
ภารกิจสุดท้าย
นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ยมา
ระวังระวังเตะ เฮ้ยโดนติดไฟหมดเลยติดไฟหมดเลย
โอ้บินมาเมื่อกี้ตัดผมไปทีนึงครับผม
ทึกวะ
ทึกเมื่อกี้ ปิดไฟไม่ทันครับ
เฮ้ยมันออกดูบนช่องดูข้างบนดิ บนบนอะดูดิดูดินู่นอะบนฟังทางซ้ายหน่อยเออ
<laughs> เนี่ย บอบอ ปกติ นิ่งแล้วเพื่อนๆนิ่งละนิ่งละเอาอันนี้แมงกินูน
วันนี้เรามาทำภารกิจย้ายรังให้น้องครับ
เดี๋ยวแกะครับเดี๋ยวผมแกะเลยเพื่อนๆ
เอ๊ะเอ๊ะต่อต่อผมเป็นอีนุ่น ไหนวะ
แม่งปิดไฟเก็บบ่ทัน
แมงอีนูนมาก่อน ส่องไปสิ
โอ้ยโอ้ย อยู่บนหัว
เอ๊ะมันออกมาจากไหนวะ
มีวูวีวูวีอยู่เนี่ยบ่
บ่มีละ เอาไฟส่องไปทางสายซ้ายโบนั้นเราคอยดูเออเออ
นี่
บทึก <laughs> ดียังดีบทึก ทึกยัง
บ่ทึก
อืม
สงสัยหอยไอ้ทึกมันนะ
เฮ้ยมันยังมีบินอยู่ปะในรังอะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นั่นก่อนบิน
จะจกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจกก่อน
เดี๋ยวทำการจกครับพี่น้องบนลงในรัง นี่ครับ ต่อหัวเสือ
นี่
เดี๋ยวเราทำการ
อืม
เฮ้ยแม่บดเลย
เออบ่เป็นไรบ่เป็นไร
เออเออมันบินใส่ไฟ
อืมบินไฟไฟ
เอาละ
โอเคครับผมเริ่มภารกิจเลยครับ
เอาครับย้ายบ้านให้น้องครับน้องต่อหัวเสือ วันนี้ มากันสองคน แบ่งปันกันไปคนละแม่สองแม่ <laughs>
โดนครับเพื่อนๆวันนี้โดนครับ
ไม่โดนก็ ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือครับ
ยังมีลงเดียว
เออนั่นแหละหมุนเลย ยกไปแม่งทางนอกเลยบนระบบปิ้นดู ปิ้นดูทางใต้มันมีรูออกอีกวะแม่มัน
อยู่กิ่งปอสา หูบังไงข้างล่าง
แม่นบ่
อืม
เมื่อวันก่อนเรามาเอาแล้วครับแต่ว่า ไม่สำเร็จ มันมีรูออกวันนี้เราเลยมาซ้ำ
ดูข้างล่างดูตรงเนี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงครับใส่ถุงมือครับเพื่อนเพื่อนๆครับใส่ถุงมือก่อน
เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนครับไม่ใส่ไม่ได้ครับ
ใส่ถุงมือส้วมก่อน
เพราะว่าต่อหัวเสือพิษร้ายแรงมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อนๆครับผมช่องหนุ่มบ้านโนน
เมื่อกี้สองคนโดนกันไปคนละแม่สองแม่แบ่งปันกันไปครับถ้าโดนคนเดียวเจ็บคนเดียวครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เลี้ยวเห็นตัวอ่อนมัน ข้างในไล่อยู่นะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมันบินอยู่วะ
กด stop ก่อน เพื่อน
ครับถึงเวลา ชำแหละย้ายรังให้น้องครับ
ดูว่าจะเต็มไหมมีไหม
คอยดูตัวครับตัวน้องย้ายรังให้น้องตายสลบบ้างไม่สลบบ้างครับ
ต้องรีบครับต้องรีบต้องทำเวลาครับ
ตอนน้องสลบอยู่ต้องทำเวลาครับ ไม่ทำเวลาไม่ได้ เพราะว่าน้อง ฟื้นขึ้นมาแล้วน้องไม่เป็นมิตรกับเรา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อนๆมือใหม่ครับมือใหม่หัดตีหัดเอาต่อครับ <laughs> ครั้งแรกครับผมครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ใจยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่โอ้โห
ดูกันใกล้ๆครับ โห อ้วนตุ๊บไปกันนะบัว
อืม
ไม่ ยกไปทางทางเหรอบัว
โยกไปทางนอกเลย
เออ เนี่ยนะเนี่ยยก ยกไปทางเลยเลยปะ
เนาะ ไปไป
โอเคครับ เลยยกไปข้างนอกดีกว่าครับ ไปเดี๋ยวคลองเราเรืออะไรผมนะ
นี่สำลีน้ำมัน
ไป อยู่ตรงนี้ไปแล้วมันฟืด
โอเคครับทุกคนสรุปครับนี่ พอได้อยู่ครับ
โอ้ ไม่ตัวใหญ่ชิบหาย
ตัวเบลอเลยครับเพื่อนๆนี่
โอ้
ขูตัวใหญ่ดูดู
แม่งเจ็บซ้ำอยู่ก้อยอะหัว
ทุกคนดู อือหือ
โอ้ นี่บุกเก็บเอาตัวเฮียก่อนเสียดายมันหุ่นเนาะ โอ้ นี่อืมเดี๋ยวจิ้มก่อนเด้อ
โอ้ตัวใหญ่มาก
อืมมันนี่เหรอ
นี่ครับทุกคนดู
อื
หืม
ม
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมหนุ่มบ้านโนน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ผ่านมือใหม่
ลังต่ออีกลังเล็กเดี๋ยวผมค่อยไปย้ายกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ค่ำแล้วครับผมดึกแล้วโอ้โห
หิวเหล้าแล้วครับวันนี้
ต่อหัวเสือลังนี้นะเพื่อนๆ <coughs> บอกเลยสามละสามรูสี่รูครับลังเดียวอะ รูเยอะครับ ไปครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ